กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาแจ้งเตือนถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากพายุบัวลอยและฝนตกที่มีปริมาณสูงในช่วงวันที่ 26-30 กันยายนนี้ ยังคงมีการคาดการณ์ว่าฝนส่วนใหญ่ในสัปดาห์นี้จะเกิดจากร่องมรสุมที่วิ่งข้ามภาคเหนือตอนล่างและภาคอีสานตอนบนรวมกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังมีความแรงในระดับปานกลางถึงค่อนข้างสูง ทำให้ความหวังในการฟื้นฟูหลังฤดูร้อนไม่สดใสเรายังสามารถคาดการณ์ได้ว่าช่วงวันที่ 1-5 ตุลาคมปริมาณฝนจะเริ่มลดลงแต่อย่างไรก็ตามพายุบัวลอยยังคงเสี่ยงที่จะเปลี่ยนเส้นทางได้ ซึ่งคาดว่าจะเคลื่อนเข้าสู่ เวียดนามในวันที่ 27 กันยายนนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำการพยากรณ์ข้อมูลฝนรวม 10 วันอย่างไรโดยช่วงวันที่ 26-30 กันยายนจะมีฝนตกหนักมากในหลายพื้นที่เนื่องจากร่องมรสุมที่มีอิทธิพลส่งผลกระทบถึงจังหวัดต่างๆเช่นพิษณุโลกเพชรบูรณ์เลยชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์อำนาจเจริญอุบลราชธานีและจันทบุรีโดยพื้นที่เหล่านี้มีความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะเขตลาดเชิงเขาและทางน้ำท่วม สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนอยู่แต่ปริมาณฝนจะยังน้อยกว่าภาคอื่นโดยมีการคาดหมายเกี่ยวกับพายุรากาซ่าว่าสลายตัวไปแล้วแต่พายุบัวลอยมีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์และคาดว่าจะเคลื่อนลงทะเลจีนใต้ในคืนวันนี้ก่อนที่จะเข้าถึงอ่าวตังเกียในเวียดนามซึ่งทิศทางการเดินความเคลื่อนไหวนั้นยังอาจไม่แน่นอนเนื่องจากต้องเฝ้าระวังอิทธิพลจากภูมิประเทศและมวลอากาศเย็น แต่ที่น่าสนใจคือว่าพายุบัวลอยได้รับการตั้งชื่อจากประเทศไทยซึ่งชื่อนี้มาจากขนมไทยชนิดหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมชื่อพายุต้องเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมท้องถิ่นการฟังคำพูดเหล่านี้อาจกระตุ้นให้เกิดความคิดเห็นแตกต่างหรือการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตามในระหว่างวันที่ 26-30 กันยายนนี้ประชาชนในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงควรระมัดระวังต่อฝนที่ตกหนักและการสะสมของน้ำที่อาจทำให้เกิดอันตรายต่างๆเช่นน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาและลุ่มต่ำในเขตเมือง เมื่อไปถึงวันที่ 1-2 ตุลาคมคาดว่าปริมาณฝนจะเริ่มลดลงแต่ก็อาจยังมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ การติดตามสถานการณ์จะต้องทำอย่างใกล้ชิดอย่าลืมเตรียมพร้อมให้ดีเพราะฤดูฝนอาจยังสร้างความไม่สะดวกให้กับชีวิตประจำวันได้อย่างไม่คาดคิด